มึงนี่ไม่น่าอยู่ถึงปีใหม่แล้วเนี่ย
เอาน่ะอยู่
มึงจำได้ไหม
จำไม่ได้สิ
อ้าว
จำได้ดิเรื่องจำได้
ปรยา ได้ขอชีวิตอรองสินธุ
เอา
ถูก
และได้บอกไว้ว่า ถ้าขอสิ่งใดนางจะให้
เหมือนพูดไปนึกไปอะเนาะ
ไม่ใช่
อ้าว
ตื่นเต้นไง
อ๋อใช่ใช่
ไปเรียกปรยามา
ปรยาไอ้แบงไปเรียกปรยาที่ถึงเวลาแล้วเราต้องขอมั่งแล้ว
เชิญเสด็จพี่เอาเอง
ลิเกมึงเนี่ยเผลอไม่ได้เปลี่ยนชุดกับพื้น
ถวายบังคมไหมคะ
อ้าวเขามีชุดเปลี่ยนแล้วมึงไปว่าอะไรเขาเนี่ย
ไม่รู้กูสั่งตัดไม่ทันสิ
ชุดเยอะ
ปรยา
เพคะท่านพี่
จะมาคนเดียวหรือเปล่า
เอามึงเห็นมากับใคร
มาคนเดียวเพคะ
มาคนเดียว
มาคนนี้นี่แหละเป็นจังหวะเหมาะแล้วเอาไปลงไปคุยกับลูกที่พ่อไป
พ่อที่ไหน
คือว่า พี่ อยากจะถามเจ้าว่า
กูว่าดึกเชื่อเหอะกว่าจะถามได้
พูดเลย
มึงโทรให้เจ้าภาพวัดบางรักใหญ่มาดูที่นี่เถอะ
เฮ้ยนี่นู่นรถบางรักใหญ่
จะได้ไม่ต้องย้ายที่กัน
ปรยา
วัดนู้นให้ลูกกบเล่นแม่งไป
ข้าอยากจะขอเจ้า
ไปรับรางวัลก่อนไปรับรางวัลก่อน แล้วก็นั่งไกลซะเลย
เดี๋ยวมาบอกนะเดี๋ยวมาบอกนะ
แล้วเดินพลุงพลังจะถืออะไรมาตั้งหนาเนี่ย
ไปลาจากท้าวเวสสุวรรณมาให้น่ะ
ถือว่า
ไม่ได้ลาแม่เขาเอามาฝาก
อ๋อของฝาก
ดีใจนะวิลานถูกหวยเดี๋ยววันนี้รอรับโทรศัพท์ด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
จะเบิกตังค์มาเนี่ย
มึงพูดเนี่ยครับไม่มีทางรับหรอก
ข้าเรียกเจ้ามา
เว้ยเจ๊
เพื่อทวงสัญญา ข้าจะขอเจ้าแต่งงานกับข้านิรุตนรธา
แต่หม่อมฉัน รักท่านพี่ เพียงแค่พี่ชายเท่านั้นเพคะ พอสี่ห้องหัวใจของหม่อมฉัน มีให้แก่พี่อรองสินธุแต่เพียงผู้เดียวเพคะ จะพูดละ
ในค่ำคืนนี้ทีมงานนพรัตน์ไม้หอมขอนำเสนอพระคุณท่านในท้องเรื่อง
เรื่องอะไร
น้ำตาหมาตกครับท่าน
น้อง สลัดตัดรัก พี่นกอกหัก ดัง ป๊อก
ไปเยี่ยวอีกแล้วเหรอ
เดินทางปลอดภัยครับแม่
เราคู่กัน มันไม่เหมาะ เพราะพี่ อ ซอก ไม่เก่ง ถูกผู้หญิง มายาม ก็มีแต่ความปวดร้าว ให้มึงจงรีบ ไปหยิบขวดเหล้า
ไปเอาเหล้ามาให้เขา
พอถูก แม่สาวข่มเหง เอาเหล้ามา